สวัสดีค่ะ FC ช่องป้าเล็ก FC น้องไรอันที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2565 ขณะนี้เวลา 21 นาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ ก็ได้เวลาส่งแม่ๆเข้านอนแล้วค่ะ
ไม่เหนื่อยหรอครับไม่ค่อยเหนื่อยมากครับ
ได้ยินไหมว่าคนคนนี้รักเธอ นี่ไงคำว่ารักได้ยินไหม รักทุกคนนะครับ
หลอกทำไม
คืนนี้นอนหลับฝันดีครับ
รักฉันทำไม
แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์น่ารักน่ารักส่งแม่ๆเข้านอนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับน้องไรอันขอขอบคุณนะคะโพสต์จากไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ
ทั้ง ที่ใจเธอมีเขาเป็นคน ครอง อย่าบอกว่าเธอ รักฉันเพียงเธออยากลอง
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์
ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไป เกลียดเธอยิ่ง
กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นักที่หลอกฉัน เกลียด นักมาหลอกกัน
พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ มีนัดกับน้องไรอันที่งานพริกขามสแกแสง
เธอทำกับฉัน เจ็บ ช้ำอย่าบอกใคร
โคราชบ้านเองนะคะ อย่าลืมนะคะแม่ๆ
รักก็สุดแรงไม่อยากรุนแรงไปเพราะใจไม่เข้มแข็งพอทั้งรักและทั้งเกลียดสุมแน่นในหัวใจสุดช้ำจบไป